กราบสวัสดี FC สู่หูสู่คนครับมื้อนี้ลุงหลอดพา FC มาเบิ่งหางบั้งไฟครับบั้งไฟล้านเทพเวลานะครับผม นี่นะครับไฟล่าสุดทำเวลาได้300กว่านะครับ ครับหางบั้งไฟล้านนะครับ นี่คือมือล่างนะครับมือล่างมือวางอันดับหนึ่งนะครับผมของเทพเวลาเลยนะครับผมประเภทชายเดี่ยวนะครับ นี่นะครับบั้งไฟล้านนี่ครับบั้งนี่นะครับผมเพิ่นว่าขนาดพื้นฐานนี่40,000 บาทนะครับตามระยะทางไกลๆนะครับขั้นต่ำ40,000 บาทนะครับลุงหลอดถามอาจารย์สร้างเพิ่นให้แล้วนะครับ นี่ครับ อาจารย์สร้างเป็น ล่างครับเหงื่อย่อยปกๆนะครับมื้อนี้อากาศก็ร้อนเหลือเกินนะครับอบอ้าวนะครับผม นี่ครับ แต่ทีมงานมันก็บ่ย่อท้อนะครับผมบั้งไฟล้านนะครับล้างแล้วในสิแบกขึ้นฐานนี่ครับฐานก็อยู่ไกลนะครับประมาณเกือบ500 เมตรพุ่นนะครับ ครับลำโตนะครับ เทพเวลานะครับ อย่างอีก มีเบอร์โทรติดต่อเพิ่นในพร้อมนะครับ 0895749793 นะครับผมอันนี้ครับ 089595749793 นะครับช่างรองนะครับผมบั้งไฟล้านนะครับผมอันนี้นะครับ นี่ครับลำโตนี่ครับสุดยอดเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเฮาสิมา เบิ่งการลำเลียงบั้งไฟขึ้นอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปถ่ายให้เบิ่งนะครับว่าสิได้คะแนนเท่าใดนะครับโปรดติดตามครับมื้อนี้อยู่ลุงหลอดอยู่เทศบาลคำเตยนะครับผมตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับงานประเพณีบุญบั้งไฟวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 มาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับทีมงานเทพเวลารับรองหวานเจี๊ยบนะครับผม นี่คือบั้งไฟล้านนะครับเกิดพ้นเข้าฐานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เทพเวลานะครับผมโอ้ยอาจารย์สร้างเซาวื้อๆเลยครับมันหนักแห้งนะครับ ดูนะครับ ใหญ่เหลือเกินนะครับบั้งไฟล้านชาอัมพรนะโอแมนนะครับบั้งไฟล้าน
เทพเวลา
เทพเวลานะครับชาอัมพรจุดไปแล้วได้325ครับหวานจ่วยนะครับบั้งนี้จะเป็นไงโปรดติดตามครับ สถิติบั้งล่าสุดก็ได้300กว่าอยู่นะครับผม เทพเวลานะครับราคาสิซ้ำใดมาหาโหดนะครับผมหางบั้งไฟเกยถนนเลยนะครับผมผ่าถนนข้ามไปหอดฟังพุ่นเลยนะครับผม นี่ครับ หางบั้งไฟล้านนะครับผมนี่คืออาจารย์สร้างหนุ่มรูปหล่อนะครับ บั้งไฟล้านนะครับผม เทพเวลานะครับผม นาทีระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นนะครับ กับบั้งไฟล้านครับ
การจุด
ไฟล้านนะครับ กำลังสิลากชักลากขึ้นนะครับ ชักลากขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ลุงหลอด ข้าแต่คุยลืมถ่ายตอนชักลากขึ้น ขออภัยนะครับ ชักลากขึ้นแล้วนะครับ บั้งไฟล้านนะครับผม เทพเวลานะครับ
70 290 เชิญ
270 290 เชิญสลาลานะครับผม
เทพเวลา หลวงปู่ประเทศ สุธีโป วัดแสงทองจันทราราม นำมาจุดเผยถวายในงานบุญประเพณีเทศบาลตำบลคำเตยประจำปี 67
บั้งไฟล้านครับ เทพเวลาครับ
ลูกหลานทีมงานขอทานด้วยเถิด ด้วยเถิด ขออนุญาตนะครับ บั้งไฟพร้อม คนพร้อม ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกไกลๆ หามือจังค่อยลง เทพเวลา หลวงปู่ประเทศ สุธีโป ขอให้งานจงโชคดี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป เฮ้ย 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 ตึง ตึง
ตึง ตึงแล้ว
ตึง ตึงแล้ว หาท่าเสียทีแล้ว อ่อนยอดครับ เทพเวลาครับ
อ่อนแอยอด
อ่อนแอยอดเหลือเกินครับ
อ่อนแอ อ่อนแอ
อ่อนแอครับ
ตอนนี้ไปคุยกันนะครับ ขออนุญาตบาทท่านเชิญรับประทาน
เชิญรับประทานแล้วนะครับ แก้วนะครับผม โอ้ย
อาจจะเสียที่นะครับ
ผมปันน้อง
เทพเวลา
ไปสักคน
ในนามของหลวงปู่ประเทศ
โอ้ย แพ้นะครับ
ตั้ง
ตึงแล้วก็ตามมาดิน
70 คะแนน
70 คะแนนนะครับ แพ้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ